สวัสดีครับ วันนี้เราเอารถมาเข้าอู่นะครับผม มาล้างไอดีไอเสียครับผม เขม่าเยอะมากเกินไปครับผม รถวิ่งไม่ออกครับผม เลยต้องมาเข้าอู่ครับนี่ครับ ช่างกำลังล้าง ไอดีไอเสียอยู่นะครับผม ล้างทำความสะอาด ดำมากครับ กำลังทำความสะอาดครับ เดี๋ยวค่อยประกอบนะครับ ถอดไอเสีย ถอดทำความสะอาด โอเคครับ โอเคนะครับผม ช่างกำลังทำงานกันอยู่ครับ อู่สวเลสซิ่งนะครับ ของจังหวัดอุบลครับ ใช้บริการได้นะครับผม โอเคนะครับผม เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ